สวัสดีครับ ผมมาจากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นกำจัดแมลง STORMFOG นะครับ ว่าเครื่องนี้นะครับ สามารถกำจัดแมลงได้อย่างไร ก็ตัวนี้มีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงอย่างไรนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถพ่นได้2ระบบครับ ทั้งระบบควันและระบบน้ำครับ ส่วนตัวเครื่องนี้ครับทำจากสแตนเลสชั้นดีเลยนะครับ มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ไม่มีการขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับปั๊มง่ายครับปั๊มประมาณแค่ 2-3 ทีก็ติดนะฮะส่วนตัวคาร์บูเรเตอร์เป็นตัวคาร์บูเรเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพและใช้งานได้นานนะครับ ตัวเครื่องแข็งแรงทนทานนะสามารถใช้งานได้เป็น 5-10 ปีเลยครับ ถ้าดูแลรักษาอย่างถูกวิธีนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วปรับน้ำยาให้ออกจากท่อนี้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มพัก เอาไว้ทำการล้างทำความสะอาดตัวท่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้งฮะ แท้งก็ทำจากสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแท้งใส่ น้ำยา น้ำมันเชื้อเพลิงครับ ตรงนี้เป็นแท้งใส่น้ำยาเคมีนะครับ ก็ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้งานได้ดี ถึงดีมากเลยนะครับ ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากเห็นสินค้าว่าอยากสั่งซื้อก็สามารถโทรหาบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดได้เลยนะครับผมครับ